สวัสดีทุกคนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Road Rush และวันนี้เรามาเจอกับมอเตอร์ไซค์สปอร์ตฟูลแฟริ่งที่หลายคนถามมาหากันเยอะมากในช่วงนี้ กับ Hyosung GT250R รุ่นปี 2026 รถสปอร์ตสัญชาติเกาหลีที่ขึ้นชื่อเรื่องความถึก อึดทนและให้ฟีลลิ่งการขี่ที่แตกต่างจากรถญี่ปุ่นหรือจีนแบบชัดเจน ซึ่งวันนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูให้ครบเลยว่ารุ่นปี 2026 มีอะไรที่อัปเดตขึ้นบ้างฟีเจอร์เด่นเป็นยังไงสมรรถนะดีแค่ไหนเหมาะกับใครและคุ้มไหมสำหรับคนที่กำลังหา 250 ลูกบาศก์เซนติเมตร สปอร์ตแท้ๆสักคัน ก่อนอื่นต้องบอกเลยว่า Hyosung GT250R เป็นรถที่มีคาแรคเตอร์ชัดมากมากตั้งแต่รูปลักษณ์ภายนอกไปจนถึงความรู้สึกเวลาขี่ ถ้ามองเผินๆหลายคนอาจคิดว่าเป็นรถญี่ปุ่นเพราะดีไซน์มาสปอร์ตสุดๆ แฟริ่งเต็มโครงสร้างรถใหญ่ฟูลแอโร่ขนาดเต็มตัวทำให้ภาพรวมของมันดูเหมือนรอเรือถอถุง 400 มากกว่า 250 ลูกบาศก์เซนติเมตรด้วยซ้ำรุ่นปี 2026 ทาง Hyosung ปรับเส้นสายแฟริ่งใหม่ให้ดูทันสมัยขึ้น ไฟหน้าเป็นเลดเต็มระบบดีไซน์คมกริบกว่าเดิมท่าทางดูดุขึ้นไล่สายตาตั้งแต่หน้าไปถึงท้ายตัวรถจะเห็นว่ามีการปรับงานประกอบให้เนียนขึ้นกว่าเดิมชัดเจน เครื่องยนต์ของ GT 250R เป็นแบบ V-Twin 2 สูบ 250 ลูกบาศก์เซนติเมตร จุดเด่นคือเสียงที่เป็นเอกลักษณ์มาก เพราะเครื่อง V-Twin ให้การตอบสนองที่ดิบกว่าเสียงแน่นกว่าและให้แรงบิดในรอบต้นถึงกลางดีมาก ซึ่งมันให้ความรู้สึกแตกต่างจากเครื่อง 2 สูบเรียงของรถญี่ปุ่นหลายๆ รุ่นจุดเด่นคือเวลาออกตัวหรือเร่งแซงรอบกลาง มันให้ฟีลที่ถึง และมันมากรุ่นปี 2026 มีการปรับจูน ECU ใหม่ให้การตอบสนองคมกว่าเดิมการไหลของรอบดีขึ้นและลดอาการหน่วงที่เคยเป็นข้อสังเกตของรุ่นก่อน ทำให้ตัวรถมีคาแรคเตอร์ที่สนุกขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ระบบการสะเทือนด้านหน้าเป็นแบบหัวกลับ USD ขนาดใหญ่แบบเดียวกับรถคลาสสูงช่วยให้ด้านหน้าแน่นและมั่นคงส่วนด้านหลังเป็นโมโนช็อคที่เซ็ตมาแน่นกำลังดี เน้นการยึดเกาะถนนเวลาขี่เร็วๆ หรือเข้าโค้งต่อเนื่องต้องบอกว่าช่วงล่างของ GT 250R เป็นหนึ่งในสิ่งที่หลายคนชอบมากเพราะให้ความรู้สึก หนักแน่น มีน้ำหนักเข้าโค้งมั่นใจและตอบสนองดี แม้จะใช้ความเร็วสูงบนถนนโล่งๆซึ่งเป็นสไตล์ที่ไม่ค่อยเจอในรถ 250 ลูกบาศก์เซนติเมตรจากค่ายอื่น ตัวรถมีน้ำหนักค่อนข้างมาก เมื่อเทียบกับ 250 ลูกบาศก์เซนติเมตรทั่วไป แต่ข้อดีคือมันทำให้เสถียรภาพดีมากเวลาใช้ความเร็ว คนที่ชอบฟีลรถหนักขี่นิ่งไม่แดนไม่สั่น GT 250R คือคำตอบแต่ถ้าเป็นคนที่ชอบรถเบาคล่องในเมืองรุ่นนี้อาจจะต้องใช้เวลาปรับตัวนิดหน่อย เพราะน้ำหนักถนนในเมืองหรือการลัดเลาะอาจรู้สึกว่าไม่เบาเท่ารถจีนหรือญี่ปุ่นบางรุ่น แต่ถ้าชอบออกทริปขี่ไกลหรือใช้ความเร็ว 120-140 บ่อยๆ รถหนักๆแบบนี้นี่แหละคือจุดเด่นของมัน ระบบเบรกด้านหน้าให้ดิสคู่ขนาดใหญ่ทำให้ GT250R เป็นไม่กี่คันในคลาส 250 ลูกบาศก์เซนติเมตรที่ให้ดิสคู่แบบจริงจังให้กำลังเบรกดีมาก feeling มั่นคงเวลาแตะเบรกแรงๆ หรือลดความเร็วจากช่วงความเร็วสูง มั่นใจไม่มีอาการย้วยท้ายไม่กวัดแกว่งง่ายรุ่นปี 2026 เพิ่ม ABS มาให้ทั้งหน้าและหลังยกระดับความปลอดภัยขึ้นไปอีกขั้นทำให้ใช้งานบนถนนเปียกหรือถนนลื่นได้สบายใจมากขึ้น มาพูดถึงตำแหน่งท่านั่งบ้างรถคันนี้เป็นสปอร์ตฟูลแฟริ่งแท้ๆท่านั่งแบบก้มเต็มรูปแบบสไตล์ racing จริงจังแฮนด์ต่ำเบาะผู้ขี่ค่อนข้างสูงและแข็งนิดหน่อย เหมาะกับสายที่อยากได้ feel สปอร์ตแท้ๆแต่ถ้าเป็นมือใหม่ที่ยังไม่คุ้นกับท่านั่งก้ม หรือใครที่ชอบท่านั่งสบายๆอาจต้องลองนั่งก่อนเพราะถ้าใช้ในเมืองจะเมื่อยนิดหนึ่ง แต่ถ้าออกต่างจังหวัดใช้ความเร็วสม่ำเสมอท่านั่งนี้จะช่วยลดแรงต้านลมและทำให้ควบคุมรถได้ดีมาก เรือนไมล์เป็นแบบดิจิทัลผสมอนาล็อกที่ยังคงเอกลักษณ์ของ Hyosung ไว้เห็นรอบเครื่องเป็นเข็มหมุนใหญ่ชัดๆ และมีจอแสดงผลข้อมูลต่างๆ เช่นความเร็วระดับน้ำมันระยะทางดูง่าย ไม่รกรุ่นใหม่มีการเพิ่มโหมดแสดงผลและไฟบอกเตือนที่ทันสมัยขึ้น นอกจากนี้ระบบไฟ LED รอบคันช่วยให้รถดูใหม่ขึ้นทันที อีกอย่างที่หลายคนชอบคือเสียงเครื่องยนต์ของ GT 250R ที่ดุดันกว่า 250 ลูกบาศก์เซนติเมตรหลายรุ่นไม่ว่าจะเป็นตอนเดินเบาที่ฟังดูหนาๆหรือจังหวะเร่งแซงที่เสียงแตกเป็นเอกลักษณ์ คนที่ชอบเสียงเครื่องสไตล์ V-Twin ได้ feel ใกล้เคียงรถคลาสใหญ่แน่นอน รุ่น 2026 ปรับระบบไอเสียใหม่ให้เสียงใสและหนักขึ้นนิดหนึ่ง โดยยังผ่านมาตรฐานมลพิษอยู่ ด้านการขับขี่โดยรวม ถ้าให้สรุปแบบง่ายๆ มันเหมาะกับคนที่ชอบรถสปอร์ตแท้ๆ feeling หนักแน่นควบคุมมั่นใจ และต้องการรถที่ให้ความรู้สึก เป็นนักแข่ง มากกว่า เป็นรถใช้งานทั่วไป เวลาอยู่บนถนนโล่งๆ หรือทางยาวๆ คุณจะรู้สึกได้เลยว่ารถมีพลังจับถนนดีมีน้ำหนักและให้ความมั่นใจทุกครั้งที่กดคันเร่ง แต่เมื่อเข้าเมืองรถจะรู้สึกหนักเล็กน้อย แต่พอชินแล้วก็ไม่มีปัญหา ดีไซน์ก็ถือว่าเป็นอีกจุดที่ดึงดูดคนสนใจได้ดีมาก ตัวรถมีสัดส่วนใหญ่เบาะท้ายยกสูงท่อทรงสปอร์ตลายแฟริงโฉบเฉี่ยวแบบซูเปอร์สปอร์ตเต็มรูปแบบ รุ่นปี 2026 ปรับสีใหม่ให้ดูเท่ขึ้นทั้งแบบสีด้านและสีเงาทำให้รถดูแพงขึ้นทันทีเหมือนรถ 400 ถึง 600 เลยทีเดียว ค่าใช้จ่ายในการดูแลรักษา Hyosung จัดว่าไม่แพงอย่างที่หลายคนคิด โดยเฉพาะ GT 250R ที่เป็นรุ่นยอดนิยมมีอะไหล่เทียบและอะไหล่แท้ให้เลือกเยอะมาก ค่าบำรุงรักษาอยู่ในระดับพอๆกับรถญี่ปุ่นทั่วไป และเนื่องจากเครื่อง V-Twin มันทนมากใช้งานหนักๆได้ดีคนที่ชอบซิ่งแทบไม่มีปัญหาเรื่องความทนทานเลย และถ้าดูแลดีๆ รถคันนี้อายุยาวมาก โดยรวมแล้ว Hyosung GT 250R 2026 เป็นรถสปอร์ตที่ให้ feeling จริงจังมาก คุ้มสำหรับคนที่อยากได้รถ 250 ลูกบาศก์เซนติเมตรที่ตัวใหญ่ช่วงล่างแน่นเบรกดีเครื่องมีเอกลักษณ์และดีไซน์หล่อแบบสปอร์ตเต็มตัว เป็นรถที่เหมาะกับสายออกทริปสายซิ่งหรือคนที่อยากได้สปอร์ตแท้ๆ ในงบที่ไม่สูงมาก ถ้าคุณชอบความดิบความหนักแน่น และความมั่นคงเวลาขี่ระยะยาวบอกเลยว่ามันเป็นตัวเลือกที่ดีมาก และนี่คือทั้งหมดขององค์การรีวิว Hyosung GT 250R ปี 2026 ถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และกดติดตามช่อง Road Rush ของเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณทุกคนมากครับ